วันนี้ปูเป้จะทำเมนู อันนี้ไม้เอาไว้เสียบนะจ๊ะ วันนี้ปูเป้จะทำเมนู ปิ้งย่างเห็ดจิ้มแจ่ว อันนี้เห็ดฟางนะจ๊ะ พิเศษเลยจ้ะ อ้าว ยังไม่สุกเลยแก จิด่วนลง อันนี้จิ้มแจ่วนะคะ เมนูของปูเป้ อันนี้ที่ปูนะจ๊ะ คือต้นกล้วย พอหยิบมาปุ๊บ นี่เมนูพิเศษซึ่งก็ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา ก็เพิ่งจะได้ทำนี่แหละแกเอ้ย มา อันนี้เมนูพิเศษเลยนะจ๊ะ อุ้ยลืม อันนี้นะจ๊ะ ต้องทดสอบก่อนนะ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วนะฮะ จิ้มไปเลยจ้า ตรงไหนคิดว่าคุณจะแซ่บ กินแล้วแซ่บแซ่บนัวนัว จิ้มลงไปเลยจ้ะ เอาไม่พอโกยเข้ามาค่ะ หยิบเลยจ้ะ พริกอะไรที่แซ่บๆนะจ๊ะ ทีนี้นะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่รบกวน เผื่อเหลือ เราก็จะได้ไปทำเมนูอื่นต่อ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ที่รักจ๋า นี่จ้ะ จะได้สุกให้ทั่วถึงกัน กินแล้วจะได้ไม่ต้องเปลืองเวลาที่จะต้องไปนั่งจิ้มพริกไงจ๊ะที่รักจ๋า นี่เมนูจิ้มแจ่วเห็ด เวลาหกก็หกใส่ใบตองนี่แหละจ้ะ ทีนี้ก็คลุกเคล้านะจ๊ะที่รักจ๋า นี่ เอาไม่พอหยิบใส่ลงไป เอา ปิ้งย่างต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะ มา ว้าว โอ้ แซ่บ เมนูนี้ไม่แซ่บแล้วใครจะมาแซ่บอีกจ๊ะ นี่แซ่บจิ้มแจ่ว <laughs> เมนูเห็ดจิ้มแจ่วแซ่บๆ อุ้ย สั่งพิเศษมา อุ้ย เจ้าของเห็ดก็น่ารักแท้ๆแกเอ้ย <laughs> เอ้า ลืมจิ้มนี่แก อุ้ย มัวแต่ปลื้มเจ้าของเห็ดมาอีกแก <laughs> เอาเสียงหัวเราะนะจ๊ะที่รักค่ะ หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ อีกไม่สนุกสนาน เบิกบานหัวใจนะจ๊ะที่รักจ๋า อันนี้นะจ๊ะก็เสียบลงไป ได้แล้วนะจ๊ะ ไม่พอใช่ไหม เอาราดลงไป ในต่อเมื่อมีใบตองรองนะจ๊ะ มา ปิ้งย่างเมนูเห็ด เห็ดอะไรก็ได้นะจ๊ะ ที่ท่านทำได้ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนย่างแล้วนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้ไม่เอาดีกว่า ปิ้งย่าง นี่ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมปิ้งย่าง คิดเหรอว่าไม้เดียวจะพออิ่ม ไม่พอจ้า อันนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ เป็นเห็ดดอกตุมๆนะจ๊ะที่รักจ๋า อุ้ย เพื่อนๆจ๋าลืมบอกนะจ๊ะ มานั่งย่างตรงแสงแดดนี่ได้รับวิตามินดีนะจ๊ะ ให้ร่างกายเราอ่ะได้สัมผัสวิตามินดีนะจ๊ะ ร่างกายจะสัมผัสวิตามินดีได้ก็คือ ต้องให้ ผิวหนังสัมผัสแสงแดดนะจ๊ะ วิตามินดีมีประโยชน์เยอะแยะต่อร่างกายและมีประโยชน์อย่างมาก นี่จิ้มก่อนนะจ๊ะ จิ้มก่อนแล้วค่อยมาแจ่ว เอาไม่ใช่ <laughs> จิ้มเสร็จแล้วก็เอามาเสียบไม้เพื่อที่จะเอาไปปิ้งย่างต้อนรับปีใหม่ ตอนนี้ปูเป้ฉลอง ฉลองต้อนรับปีใหม่ มาปิ้งย่างแซ่บๆ เพื่อนๆ มาทานกับปูเป้นะจ๊ะ นี่จิ้มเข้าไป ชอบมากชอบน้อยก็ปะเข้าไป อันนี้จิ้มไป คลุกเคล้ากันไปจ้ะ แจ่ว ใครชอบยังไงก็จัดไปเลยเด้อแจ่วน่ะ